วันนี้หน้าที่ของเราในด้านของการ educate คือ ทำยังไงให้คนในองค์กรนะครับมี growth mindset ว่าการเรียนรู้เรื่อง AI เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้
เราต้องให้พนักงานบอกก่อนว่าเขาใช้งานอะไร และ HR เนี่ยนะครับมี consult ต่างๆเนี่ยก็เริ่มจัดทำให้การสอนเนี่ยเกิดประสิทธิภาพ เราก็จำนวนคนทั้งแผนกนั้นน่ะ ช่วยกันใช้ให้ทั้งหมดเลย
ช่วยพาคนของเราอ่ะให้เขาไปพร้อมๆกับเราได้ อย่างน้อยเราจะทิ้งคนไว้น้อยที่สุดที่ไปกับเราไม่ได้
ในหลาย ๆ บริษัท IT ในฝั่ง HR เนี่ยนะครับ เราจะมี question กันเสมอว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้คนเดิมเก่งขึ้น แต่สังเกตว่าที่เราเรียนกันมาเนี่ย education มาอยู่อันท้ายๆ เป็นเรื่องแปลกใจมากๆ กระบวนการเนี่ยจะต้องแบบเฮ้ยกระตุ้นก่อนแล้วก็แสดงตัวอย่างให้ดู แล้วผมก็บอกน้องอ่ะที่ผมใช้ Tableau กับ Power BI นะครับ ใครได้เป็นฝั่งด้านบริษัท IT เนี่ยก็จะทราบว่ามันเป็น 2 อันที่ visualize ทำข้อมูลออกมาเป็นรูป มาเป็นกราฟมาเป็นอะไรที่ได้ดีและง่ายที่สุดละ ผมไม่เคยเจอตัวไหนที่มัน recommendation โดยรายงานอะเราต้องคิดเองตลอด เราต้องโยนคำถามไปใช่ไหมครับ แต่บางคำถามที่เขาตั้งมาว่ะเราก็เห็นอ่านเสร็จแล้วเออเฮ้ยเราไม่เคยตั้งคำถามนี้มาก่อนเลย แล้วเราก็เข้าไป dig down ใน Data นั้นอีก dig down ไปเรื่อยๆครับนี่แหละ ในหลาย ๆ ฝั่งก็บอกได้เลยว่าเครื่องมือลักษณะอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นการบิวเป็นการกระตุ้นเป็นการสร้างเอาตัวอย่างที่เจ๋ง ๆ ที่เฮ้ยทำไมเขาทำได้แล้วทำไมเราไม่เคยทำตัวนี้แหละครับ เป็นตัวที่บิวที่สุดละ แล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยไปข้อ 4 กันนะครับ
คราวนี้นะครับ step ต่อไปคือเริ่มแบบให้ความรู้ละ educate ละครับนะฮะ educate มีตัวไหนบ้างครับที่พี่ๆแบบอยากจะแนะนำว่าเฮ้ยเราต้องควรจะสร้างความรู้ให้กับผู้คนครับเชิญครับ
Educate ผมว่านึกถึง concept ที่ basic มากนะครับ ก็คือ growth mindset นะครับ คือ concept growth mindset พี่ๆทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า growth mindset คือปลูกฝังความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของพรแสวงนะครับนะถ้าบอกว่าคนในองค์กรเนี่ยถ้าเป็นผู้นำนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนในองค์กรไม่เชื่อว่า AI ฉันไม่เก่งบางคนอาจจะแบบอยากจะ implement ทำ AI transformation แต่คนในองค์กร senior เหลือเกินนะครับเปิดคอมบางทีหาไฟล์อะไรบางอย่างก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับใช้ปากหาเสียงอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกโอ้โห หมดกำลังใจในการพอมาใช้ AI อีกโอ้ตายพอดีนะครับนะบางคนก็มี fix mindset ว่าเออฉันภาษาอังกฤษไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไวยากรณ์ไม่สละสลวยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจะใช้ AI ได้ยังไงอะไรเงี้ยต้องคุยภาษาอังกฤษหรือเปล่า ซึ่งผมบอกว่าวันนี้มัน beyond กว่านั้นไปมากๆนะครับนะยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้เวลาผม prompt ใน Generative AI ผมก็จะไปเปิด Google Translate ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ voice typing หรือใช้เสียงในการพิมพ์ ก็พูดภาษาไทยไปนะครับว่าเออ ในบทบาทของ CEO บริษัท Training ที่ให้บริการ Corporate Training กับองค์กรที่เป็นบริษัทมหาชนชั้นนำระดับประเทศนะครับ ผมต้องการที่จะcreate slide presentation จำนวน 5 สไลด์ ประกอบด้วยข้อ blah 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 ช่วย guideline หน่อยผมว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็พิมพ์เป็นใช้ voice typing นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google Translate แล้วก็ convert เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ copy ลงภาษาอังกฤษ พิมพ์เอาไป prompting เข้าไปใน AI model ตัวไหนก็ได้ หรือบางครั้งครับ สมัยก่อนตอนที่ผมสอน AI ในองค์กรเนี่ย ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยน้อง AI แต่ละตัวเนี่ยมันเก่งภาษาอังกฤษนะ แต่วันนี้ครับผมต้องกลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็บอกว่า AI model วันนี้ครับจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่ง GPT-4 เนี่ยวันนี้ฉลาดภาษาไทยมาก ๆ แล้วนะครับ ต่อให้เป็นตัวฟรีอย่าง GPT-4o เนี่ยก็ prompt ภาษาไทยได้ดี น้องก็เข้าใจนะครับแล้วก็ตอบคำตอบได้ดีทีเดียวนะครับนะแต่ตัวที่เจ๋งสุดก็คงจะต้องเป็นตัว Claude 3 นะครับนะของ Anthropic ก็ดีที่สุดนะถ้าต้องการอะไรที่มันพรรณนาโวหารเขียน copywriter หรือเขียนคำดีๆClaude 3 ก็ยังเป็นภาษาไทยอันดับหนึ่งนะครับเล่ามาตรงนี้ก็ยังบอกว่าเราในฐานะผู้นำองค์กรหรือ HR ในองค์กรนะครับวันนี้หน้าที่ของเราในด้านของการ educate คือ ทำยังไงให้คนในองค์กรนะครับมี growth mindset ว่าการเรียนรู้เรื่อง AI ไม่ใช่เรื่องของพรแสวง ไม่ใช่เรื่องของ IT department นะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ นะครับผมว่า educate เนี่ยผมพูดรวมๆไว้ประมาณนี้ครับ
เรียนเยอะมากครับ ก่อนที่จะมา เริ่มที่จะพูดกับน้องๆ ที่เล่าให้ฟังย้อนหลังไปว่าทำ town hall 3ครั้งใช่ไหมครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราจัด ก็เรียนกับอาจารย์ AI เก่งๆเนี่ยผมลงประมาณสัก 5 ท่าน นะครับหลายที่เลย ลงเรียนกับเขาเสร็จแล้วก็น่าจะลงอ่านลงคอร์สผ่าน Udemy บ้าง Coursera บ้าง แล้วก็ดูคลิปจาก YouTube อะไม่ต่ำกว่า 100 เกิน100 ชั่วโมงนะครับก็เกินแบบ เกือบ100คลิปนะเป็น100คลิปอะครับแน่นอน เพื่อที่จะกลั่นกรองแล้วเอามาใช้ เพราะว่าที่มาถึง Educate เนี่ยครับในส่วนตัว Educate เนี่ยตัวสำคัญคือเครื่องมืออันนี้เรียกเป็น Marketing Automation นะครับเป็นเครื่องมือการตลาดเป็นเครื่องมือในการใช้งานเนี่ยมันมีเยอะมาก เยอะจนตกใจ ผมกลับเข้าไปใน Chrome ผมมากด bookmark ดูว่าผมเซฟในโฟลเดอร์ AI เนี่ยมีอะไรบ้าง ปรากฏกดมาเสร็จโอ้โหตอนนี้ประมาณสัก 40 กว่าเครื่องมือ นี่คือแบบที่ใช้แล้วนะ ที่แบบล็อกอินสมัครแล้ว แล้วจะมีอีกเป็นร้อยเลยอะครับ ดังนั้น Educate เนี่ย ถ้าเราอยากร่นทางลัด แบบถ้าเรียนอย่างผมเองนี่คือประมาณสักปีหนึ่งใช้เวลาปีหนึ่งเพื่อที่จะเอาคนในองค์กรออกมาสอนข้างในองค์กร แต่จริง ๆ แล้วตอนนี้ในตลาดมีหลาย ๆ ท่านเก่งมาก ๆ ทางลัดเลยครับ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างผมเนี่ยทีม graphic design ผมต้องเชิญที่อื่น อาจารย์ท่านอื่นมาสอน ทีมวิดีโอเป็นอีกท่านหนึ่ง แล้วก็เก่งเรื่องเครื่องมืออย่างสมมติว่าถ้าทีมวิดีโอตอนนี้ ตัวที่เร็วที่สุดเมื่อก่อนทีมผมก็จะใช้ Premiere Pro ในการตัดต่อ Adobe Premiere Pro ตัดต่อ ก็ต้องเชิญอาจารย์คนอื่นนะที่เก่งเรื่อง CapCut ทำแนวตั้งยังไงให้เจ๋ง คิดครีเอทีฟเข้ามายังไงตัดต่อแบบไหนยังไงเนี่ยอันเนี้ยก็จะมีชุดลักษณะนี้กันอยู่ดังนั้นเนี่ยครับ education ไม่ใช่ว่า หนึ่งท่านจะสอนได้ทุกอย่าง เราต้องให้พนักงานบอกก่อนว่าเขาใช้งานอะไรและ HR เนี่ยนะครับมี consult ต่างๆเนี่ยก็เริ่มจัด แต่ละเครื่องมือแต่ละกลุ่มละ นะครับเพื่อที่จะ ทำให้การสอนเนี่ยเกิดประสิทธิภาพเราก็จำนวนคนทั้งแผนกนั้นน่ะ ช่วยกันใช้ให้ทั้งหมดเลยแต่เริ่มต้นจากฟรีก่อนยังไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้
ก็จริงๆ พี่ชุกอยากจะต่อยอดนะคะ จากสิ่งที่คุณคิมบอกก็คือว่าจริงๆ เราบอกว่าเรื่องของ education เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะเตรียมความพร้อมคนของเราให้เพื่อจะไปทำกับสิ่งใหม่ เราเรียกโปรแกรมเหล่านี้เป็นเรื่องของ education หรือเป็นเรื่องของ readiness program ที่เราเตรียมให้ องค์กรเทคโนโลยีเขาจะเรียกโปรแกรมเหล่านี้ว่า readiness program แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องยอมรับในโลกของความเป็นจริงนะคะว่าไม่ว่าคุณจะใส่โปรแกรมเข้าไปอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยคนในองค์กรเราอ่ะมันมีตั้งแต่0ถึง10อ่ะ บางทีมันอาจจะมีคนที่ไปได้เร็วปื๊ดเลย คุยครั้งเดียวรู้เรื่องไปได้เลย มันจะมีคนบางคนคุยสักปื๊ด3ครั้งพอฟังได้ คนบางคนคุยปื๊ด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 10ครั้งมันก็ยังฟังไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้น adoption ของการที่จะใช้เทคโนโลยีมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีหน่วยกล้าหาญหรือหน่วยกล้าตายของเราที่เข้าไปช่วยแทรกแซงคนของเรา เข้าไปช่วยจับมือจับไม้ประกบมือประกบไม้แล้วจูงกันไปสลอกเส้นทาง เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการการทำงานใหม่ วิธีการคิดแบบใหม่ วิธีการใช้อุปกรณ์ใหม่ๆ ในมิติหรือบริบทของ workforce ของเราในปัจจุบัน ซึ่งอาจจะมีความหลากหลายมาก น้องๆที่เป็น คนรุ่นใหม่หรือคนที่เป็น technology savvy หรือว่าคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นเรื่องยาก แต่อย่าลืมนะคะว่าเรามีคนที่อาจจะไม่ได้ enjoy หรือไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันชอบใช้เทคโนโลยีมาเป็นไหนๆ เอาง่ายๆเลยค่ะ คนในโลกปัจจุบันก็มีบางคนที่ไม่ยุ่งกับโซเชียลมีเดียเลยในโลกนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากมายทำอย่างไรคะที่เราจะไม่ทิ้งคนเหล่านี้ไปข้างหลัง Change Agent ในองค์กรของเราเนี่ยคือคนที่จะช่วยพานะคะ ช่วยพาคนของเราอ่ะให้เขาไปพร้อมๆกับเราได้ อย่างน้อยเราจะทิ้งคนไว้น้อยที่สุดที่ไปกับเราไม่ได้ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นทางเลือกที่เขาจะเลือกไม่ไปกับเรา เพราะฉะนั้นการเตรียมกระบวนการการเปลี่ยนแปลง journey ของการทำ AI transformation จึงอย่าลืมบริบท นะคะ พวกเราชาว HR พอเราเจอเทคโนโลยีbombard ปุ๊บเราเริ่มลืมกระบวนยุทธของเราแล้ว ว่าเวลาในการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรเราเนี่ยมันต้องมีกระบวนการอะไรเข้ามาบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ Change นะคะที่เป็นตัว catalyze การเปลี่ยนแปลงยังคงเป็นอีกหนึ่ง engine ที่สำคัญในการช่วยสร้างการให้ก่อให้เกิดกระบวนการ transform ในองค์กรอย่างแน่นอน
ขออนุญาตเสริมพี่ชูนิดเดียวครับ อย่างที่ตะกี้พี่คิมบอกว่าการทำ AI transformation ในองค์กรเนี่ยหนึ่ง tone from the top ผู้บริหารเข้าใจก่อนนะครับนะหลังจากผู้บริหารเข้าใจแล้วเนี่ย step ที่ 2 ที่แนะนำที่พวกเราแนะนำนะครับก็คือว่าทำยังไงให้คนระดับ operation นะครับเข้าถึง session ที่เป็น AI แบบใช้เครื่องมือ AI ให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุด สมมติพี่จะมี 300 คน พี่จะมี1,000คน หรือพี่จะมีหลายพันคน จัด session ยังไงให้อันนี้ครับให้ทุกคนได้มีปรับ foundation background เราจะมี policy ต่างๆ ก็ educate เข้าไปตรงนั้น หลังจากนั้นนะครับก็ต่อยอดจากที่พี่ชูบอกคือ เราก็จะสร้าง change agent นะครับเป็นตัวแทนขึ้นมา เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นตัวแทนของคนในแต่ละแผนก ซึ่งในการเลือกก็อาจจะเลือกคนที่มี attitude ที่ดีเป็น influencer แล้วก็จะพอมีแบบเขาเรียกว่า เข้าถึงเทคโนโลยีได้ระดับหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เป็นคนที่เป็น high performer ในองค์กรเข้าใจใน business process ของเนื้องานในแผนกนั้นๆนะครับแล้วคน change agent อาจจะมี session พิเศษที่เรา groom เขาเป็นพิเศษนะครับ training เขาเป็นพิเศษให้เขาเข้มข้น เพราะว่าเวลาแก้ปัญหาในองค์กรในการใช้นะครับแต่บางคนในแผนกเงินเงินเงินหายนี่ไม่เจอทำไมนั่นไม่เป็นทำไมไม่ได้ change agent ในแผนกเขานั่นแหละครับจะเป็นตัวที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะครับคอยที่จะ on board คนในแผนกของเขา และ change agent นะครับก็จะเป็นตัวกลางในการเอาข้อมูลของคนในแผนกว่าใช้ไม่ใช้ใช้ติดอะไรนะครับหรืออยากได้ อะไรในเนื้องานของแผนกนั้นนะครับกลับมาบอกกับส่วนกลางหรือว่าผู้บริหารว่าเฮ้ยโอเคในแผนกเรานะลองใช้แล้วมันอันไหนมัน practical อันไหนมันไม่ practical อยากได้ AI model ตัวไหนเพิ่ม หรือว่าอยากจะใช้ที่มัน beyond เป็นแบบว่าใช้แบบเป็น SLIM ก็คือเป็น small specialized model บางอย่างที่มัน beyond กว่า generative AI นะครับ Change Agent จะเป็นตัวกลางที่สำคัญมากๆนะครับแล้วผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้การ transform ในองค์กรประสบความสำเร็จ ครับ